วันนี้นะครับเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมากินเลี้ยงปีไม่ใช่กินเลี้ยงกินฉลองปีต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมกำลังลวกหอยแครงอยู่เดี๋ยวไปดูหอยแครงที่ผมจะทำเองนะ เนี่ยมันสดๆเลย นี่นะครับน้ำมันยังไม่ได้เดือดมากนะครับ ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับผมจะลวกประมาณสามสิบวินะครับผมชอบกินแบบหอยแครงแบบ กรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเย็นนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับให้มันกรอบๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับระหว่างรอหอยเอ้ยไม่ใช่ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ ผมมากินหอยนางรมที่ ครอบครัวผมไปซื้อมานะครับ โทษทีนะครับที่ว่ากล้องมันสั่นเพราะว่า นะเลอะมืออีกแล้วเดี๋ยวต้องมาล้างมือละ เพราะว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องติดกับโทรศัพท์นะครับไปจัดไปครับเดี๋ยวชิม จัดไป หวานหวานเลยอะ เยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูหอยแครงก่อนมาดูน้ำเดือดยัง โอ้เริ่มเดือดแล้ว โอเคเดี๋ยวตัวขอทำขอตัวไปทำหอยแครงก่อนนะครับ ผมลวกหอยแครงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตา น็อกน้ำเย็นเนี่ยนะครับโอเคก็จะปล่อยให้มันน็อกไปก่อน โอเคนั้นเดี๋ยวเราไป ดูกัน
ก่อนที่เราจะได้กินนะครับ เราก็ต้องมานั่งรอไฟติดนะครับ นี่ครับไฟติดแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนย่างกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ รอคนย่างมานะครับ และนี่นะครับเป็นแผนกย่างนะครับ มีทั้ง หอยแมลงภู่กุ้งแม่น้ำ กุ้งทะเล และปลาหมึกกระดองและคางปลาหมึกนะครับ นี่นะครับหมึกกระดองตัวใหญ่ๆเลยครับ อือหือคางปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆหอยแมลงภู่กุ้ง แม่น้ำแล้วก็กุ้งทะเลครับ และเรามาดูบรรยากาศการย่างกุ้งและพวก อาหารทะเลกันครับ และมีเนื้อหมูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามากินดีกว่าครับ อือหือ โอ้โหอร่อยจัด กุ้งตัวเบ้งๆ อื้อหือหัวแน่น จัดเข้าไป มัมมามี่อ่ะ นิดหน่อยเปื้อนหมดหมดน้ำนิดนิดเรามาดูคุณพอสกินบ้างดีกว่าครับโอ้โหแซ่บๆเลย
อร่อยจริงครับทุกคน โคตรแซ่บอีหลีครับทุกคน กินน้ำนิดหน่อย
หลังจากกินเสร็จเราก็นั่งพัก
ตอนนี้กินเสร็จแล้วทั้งสองคนกำลังมาเตะบอล
นะครับ ให้มันย่อยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเตะบอล โอเคครับถ้างั้นเราตัดภาพไปตอนเกือบ เที่ยงคืนครึ่งนะครับหรือห้าทุ่มกว่าๆห้าทุ่มห้าสิบกว่าๆ
นี่ครับ พลุดังมากเลยครับพอสมาเข้ากล้องนี้โอ้ ดังมากเลยครับ นี่อ่ะ โอ้ ทุกคนมองไม่น่าจะเห็นนะครับ โอเค และตอนนี้นะครับเป็นเวลากี่โมงแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มห้าสิบแปดนะครับโอเค เราเหลืออีกสองนาทีก็จะประมาณ อีกก็ปีใหม่แล้วนะครับ ตอนตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงพลุไหมดังมากเลยอะ โอ้ตรงรอบก็มี เราไปถ่ายหน้าบ้านไหม
และคือครับตอนนี้ผมประชุมกับคุณพอสแล้วว่าจะไปหน้าบ้านนะครับ เราต้องรีบวิ่งเลยครับเพราะตอนนี้นะครับห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีแล้วนะครับรีบวิ่งออกไปเลยครับ กลัวว่ามันจะเที่ยงคืนก่อน
ดังมากเลย ดัง เวลากี่โมงครับ
เที่ยงคืนแล้วครับ
โอ้ ปีใหม่แล้วครับทุกคน
ปีใหม่แล้ว
นี่ครับเป็น หนึ่งมกราคมครับ เป็นไงครับตอนนี้
โอ้โหเสียงดังมาก
โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ย โอ้ย วิ่งหายไปในความมืด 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 นะครับมันเลยมาเลยมากี่นาทีแล้ว เลยมากี่นาทีแล้ว
เจ็ดนาทีแล้วครับทุกคน
เลยมาเจ็ดนาทีแล้วก็ยังมีเสียงพลุอยู่นะครับ โอ้โหไม่รู้มาจากไหน ดูว่ามีอะไรลอยอยู่ข้างบนด้วยผมมองไม่เห็น ทุกคน
เครื่องบิน
คนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ผมซูมสุดแล้วนะ ดูครับ สีขาวๆแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ โอเคนะครับเขาก็จะมีพวกนี้นะครับเขามานั่งรอโอ้ย ลืมปรับ เขามานั่งพวกนี้นะครับเขามานั่งเขาดาวกันตรงนี้ โอเคครับก็ขอให้ใช้ชีวิตกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โอเคนะครับ
หรือไม่ก็ปี สองพันยี่สิบหก
ปีสองพัน
นะครับ
โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ ถ่ายคลิปแบบนี้มาให้ครับ
บาย
บ๊ายบาย
บาย